สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการลงวิดีโอลง YouTube นะคะ ขั้นตอนแรกคลิกเข้าไปที่ Google Home ค่ะ พอเราเข้าเว็บไซต์ของ YouTube เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปคลิกที่อัปโหลดค่ะ จากนั้นพอเราคลิกคำว่าอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราไปเลือกที่ไฟล์ที่เราจะอัปโหลดค่ะ โดยคลิกที่วิดีโอที่เราต้องการอัปโหลดขึ้น YouTube นะคะ พอเลือกเสร็จแล้วก็คลิกที่ Open ค่ะ และวิดีโอก็ทำการอัปโหลดนะคะ พอวิดีโอทำการอัปโหลดเสร็จสิ้นนะคะ โดยคลิกที่เพิ่มข้อความในวิดีโอค่ะ โดยที่เราจะเขียนว่าการลงวิดีโอบน YouTube นะคะ พอเราเขียนเพิ่มคำบรรยายของวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกโดยที่คำว่าเผยแพร่ค่ะ วิดีโอที่เราต้องการลง YouTube ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ